สวัสดีค่ะทุกๆคนในนี้คะก็กลับมาอยู่กับมิวในช่องเขมจิราแฟมิลี่นั่นเอง
สวัสดีครับทุกๆคน Family
วันนี้นะคะก็พบกับน้องมิวใน map ที่มีชื่อว่า
Find the Koala หรือการค้นหาหมี
ก็มีทั้งหมด 120 ตัวนะคะ ที่จริงมันมี 116 แต่ใน map เขาเอาแค่ 120 นั่นเอง นี่พอเก็บข้างๆเราก่อนเลย
ไป
เฮ้ย
อะไรเนี่ยโคอาล่าใหม่
ความยากลำบากก็คือไงนี่ทุกคนอึ๊บมาพอ
โอเค แบบนี้ดีเลยนะลูกเก็บแล้วมันหาย
ใช่ ทุกคนและ
นี่ข้างล่างข้างล่าง มาแล้วเก็บแล้วมันหายนะแบบนี้มันดีนะ
ไหน อเมริกัน
ดีหน่อยนะเก็บแล้วมันหายมัน
ใช่นี่พ่อ
ไม่งงอะลูกใช่ป่ะ
ใช่สีชมพูมานี่ come on
โอเค
เดี๋ยวสไลด์ลงไปแล้วนะเอ้ยไม่สไลด์เหนี่
ไป อ้าวมันไม่ไหลอ่ะโอ้ อะไรเน
เดี๋ยวสไลเดี่อร์
ยสไลเดอร์แต่เดินเอา
ใช่
นี่มันอยู่ข้างสไลเดอร์นี่อันหนึ่งเอายังลูกนี่
อ๋อไม่เห็น บกพร่อง
นี่พอเห็นนี่ตัว นี่
อันนี้คือโคอาล่าต้นฉบับ
โคอาร่าอะไรอ่ะทางเรา
นี่ไงพ่อ come on come on
จะไปตรงไหนกันก่อน
นี่ว่าตรงป้าย เก็บยัง
เก็บแล้วจ้ะ พ่อมีอยู่10ตัวตอนนี้
ของหนูก็มี10ตัวเพราะมันพร้อมกัน
เราจะเริ่มจากตรงไหนดี
ไม่รู้
มาเอาใกล้ๆก่อนเลยลูกมานี่ละตรงสนามเด็กเล่นนี่
โอเค
มันมีข้างบนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่พอดีๆตรงนี้มี
เห็นยังลูก โอเค
ในสไลเดอร์เนี่ย
ฟับ
ปัจจุบัน <laughs> ชื่ออะไรอ่ะชื่อปัจจุบัน
มาแล้วขึ้นบนก่อนแล้ว
นี่ไงกระโดด
มาแล้ว
อยู่ นี่พ่อ
ฮึบ
นี่หนูเอาสีเหลืองก่อน
ข้างบนมีอันนะลูก
พึ่งจะเห็นแล้วเห็นแล้ว
สีส้ม โอเค
ข้างล่างมันชื่อว่าพึ่ง
เพิง
อันนี้ เปลือกส้มฮะ
<laughs>
ชื่อตลกดี
เดี๋ยวเราจะหา
พอเข้ามาหนูจะแล้ว
เจออะไรลูก
นี่
โอเค
มันชื่อว่าสตรอเบอรี่
เดี๋ยวเราหมดแล้วเนาะข้างบน
เดี๋ยวดูก่อนเอ้ยพ่อ
หมดยังลูก
เดี๋ยวเจอข้างล่าง
เดี๋ยวเอาบ้านหลังนี้ก่อน
ตรงไหนตรงไหน
ไหนข้างล่างตรงไหน อ๋อโอเคมาลงมาลูกเอาบริเวณบ้านหลังนี้ก่อน
เนี่ย ปุ๊บ ร็อก
มาเข้าบ้านแล้วมาเลย
มันไม่ใช่มันคือโรงพยาบาลเอ้ยที่ดูแลเด็ก
อ๋อเนอร์เซอรี่เหรอที่เลี้ยงเด็กเหรอเอาแล้วตรงนี้
ใช่ พลาสติกโอ้โห
เฮ้ยไปนอนอยู่ นั่งอยู่บนเก้าอี้เฉย
ไม่ได้นอนนี่
มีกี่ชั้นเนี่ย
มีสองชั้น
นั่งอีกแล้ว สงสัยจะเมื่อยจัดโอ้นั่งชิลเลยนั่งห
เพราะมีขึ้นมาข้างบน
น้าดำเลยนี่
หมาลายโอ้โหลายตาโพด
ไห
นี่อยู่ตรงนี้
น มันมีระดับด้วยเหรอระดับยากระดับง่ายระดับกลาง
ใช่แต่นี่ง่ายมาก
มีไหมในท่อเนี่ย
255 เหรียญคืออะไรอ่ะ
นี่ มี
อ้าวไม่ได้ดูให้หมดนี่ กระดาษแข็งเฮ้ยพ่อมันเพิ่มอ่ะ
อะไรเพิ่มลูก
เหรียญอะ
จ้ะของพ่อ225มันเพิ่มตามการเราเก็บหรือเปล่า
ทำไม200ทำไมของหนู265ของพ่อเท่าไหร่
225ไม่รู้เหมือนกัน
เอ๊ะทำไมมันไม่เท่ากันอ่ะ
มันเพิ่มตามการเก็บมั้งหรือว่าที่เราสุ่มเมื่อกี้ที่เก็บก้อนอะไรเป็นสายเราไม่ได้สังเกตโอเคไปกันต่อตรงนี้เรา หมดแล้วนี่
หมดแล้ว เดี๋ยวเรามาเก็บที่กองทรายใหม่ ไม่ขึ้น
จ้ะไม่ให้เก็บมาตรงนี้ดีกว่าลูกมา
ไหนขอด้วย
นี่เอาตึกแถวนี้ก่อนนี่เจอ สีน้ำตาล
โอ้โหชื่อมันแบบ
โอเคขึ้นเฮ้ย ออกไปจากไหนเนี่ยมีเพื่อนออกมาจากไหนโอ้ม
นี่ในถังขยะ
ี โอเค
รัสเซียโอ้โหนี่พ่อเจอข้างหลังด้วยนะ
นี่ เจอโอเคเพื่อนบอกเราแน่เลยกระโดดเมื่อกี้
ใช่
เดี๋ยวเราเดินรอบบ้านก่อน
สมองโอ้โหน่ากลัว
เดินรอบบ้านก่อนเดินรอบบ้านก่อน
เฮ้ย มันไม่ใช่บ้านมันคือร้านขายของชำ
นั่นแหละเดินรอบบ้านก่อนมา โอเคมีเจอ
ซาฟราย พอข้างหลังมันก็มี
ไหน
มานี่ พ่อเท่าไหร่แล้ว
22พ่อเก็บหมดแล้วนี่
ของหนูสับ
ก็ 22เหมือนกันนี่ไม่เดี๋ยวพอเราเดี๋ยวค่อยเข้าลูกเดี๋ยวค่อยเข้า
มี อีกในหนู อ๋อโอเค
เดี๋ยวไปดูบนหลังคาก่อนดีกว่า
ของหนู 310เหรียญ ได้
ขึ้นได้ไหมเผื่อมีบนหลังคากูไกลมากกระโดดได้ไหมเนี่ย
แต่มันจะตกไหมก็แค่นั้นแหละ
มีไหมไม่เห็นนะลูกไม่เห็น
อันนี้คืออะไรอ่ะ เอ๋ เขาสร้างมาไว้เพื่อทำอะไรบ้างคิดว่า
สระน้ำเปล่า
สนาม
สระน้ำแต่ยังไม่มีน้ำไง
อ๋อเขาจะอัปเดตเลยเหรอ
เขายังไม่ซื้อน้ำมาเติม
เฮ้
เขาไม่มีนะลูกข้างบน
เฮ้ย หนูเจอข้างบนด้วยคืออะไรอ่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวค่อยดูลูกดู
อ๋อซื้อ โอเคได้ธนาคารใช่ปะ
ไม่รู้ว่าอันแรกคืออะไร
ธนาคาร
โอ้ Brookhaven Bank นี่ธนาคาร Brookhaven ไป เสียบได้ไหมเนี่ยบัตร
แล้วไม่มีนี่
มีไหม
พ่อมัน มาข้างบน มันข้างบนขึ้นมาได้ด้วย
ครับ โอเคข้างล่างไม่มีลูก
จ้ะ ขึ้นมาข้างบน
มีไหม
เฮ้ยเข้ามาในตู้ได้ด้วยนะแต่ไม่เห็นนะจ๊ะ
เอ้ากระจกเหรอ
นี่ทางนี้
โอ้เหมือนเขายังทำไม่เสร็จหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่า
ไม่ เหรอพ่อนี่ตรงนี้มันก็มีรูไป
อะไรปะ ไม่ได้เฮ้ย
อ้าวไม่เอ้ยได้
เข้าไปเอ้ยเข้าเฉยมีอะไรไหม
นี่ มา มันมีเป็นที่ลับนี่ไง
เฮ้ยลงเจอ
ลึกลับจริงๆ
เฮ้ย
แล้วก็มีรูตรงนี้บลูเฮเว่นมันก็เป็นแบบนี้
ยาก แล้วไปโผล่ไหนเนี่ยอย่าบอกนะกลับมาที่เดิม
แบบนึงสิ ไม่อันนี้เข้ามาในห้องไม่โอเคไม่มีอะไร
มีไหมนี่รูนี้เหรอลงได้ไหม
จ้าเดี๋ยวหนูขึ้นมาดูข้างบนก่อน
โอเคเจอไหม
เฮ้ยโจ มันมาทะลุร้านไหนไม่รู้เนี่ยนี่เขียวๆเนี่ย
งู
งูโอ้โห
เอ้ามันมาออกไม่รู้อะกลับก่อนเข้าที่เดิมก่อน
กลับนี่
เพราะว่าเมื่อกี้เรายังไม่ได้ลงช่องนี้ลูก
อ้าว
ไป ถึง
นี่
ใต้ดินเหรอ
ใช่มันเป็นใต้ดิน
เฮ้ยเฮ้ยมีรอยไหม้เลยตรงนี้
มันน่าจะระเบิดกลับที่เดิมกลับที่เดิม
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
ไม่มีอะไรเก็บได้เลยเหรอ
เอ๊ะเอ๊ะ
เจอไหมเจอไหม
โอเคไม่เห็นไม่เห็นพ่อที่เดิม
เพราะว่าอีกหน่อยมันต้องมีแน่เลยเพราะว่าอนาคตเขาน่าจะ เฮ้ย
เรามาจากทางไหนนี่พอดูที่สอง
เอามีอีกเหรอเมื่อกี้เราลงมาตรงนี้ไง
เราก็ขึ้นมาไง
ไม่มันก็เป็นช่องที่เราอันนี้เราก็จะกลับใช่ไหม
ใช่ นี่ว่าหนูจำทางได้
โอเค
นี่
ไปกันกลับ
เอ้ยตรงนี้ มาโผล่นี้เลย
เอามันมาโผล่เดี๋ยวดูก่อน ผมว่ามาโผล่ร้านไหนเนี่ยร้านสุดท้ายเลยเหรอเราเข้านู่นเราเข้าธนาคารใช่ไหม
ใช่ ใช่
แล้วมันก็มาโผล่ร้านนี้นั้นเดี๋ยวเราเข้ามา
มาเดินที่ลับ
ร้านนี้ก่อน
การสภาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่
โอ เค
แวว แววแววอะไรอ่ะ
แวววับ
เฮ้ย girl มีคำว่า girl ได้แต่ไม่มีอะไรอันนี้ก็
ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม
girl เปลี่ยนได้ปะประกอบฉากเฉยๆไป
มาเข้าหลังบ้านเลยก็ได้มา
ไม่ข้างหน้านี่แหละ
ว่าแต่โอเค เราออกมาเมื่อกี้ไงใช่ไหม
เอ๋ มันเป็นอาคารพ่อ
เข้าได้ปะเฮ้ยมีเจ
ไหน
อ
อุ้ยเงินโอ้โห เจอแบบไม่หยุดเลยหนูได้375แล้วนะแล้วเท่าไหร่335เอง
ได้26ตัวเท่ากันโอเค
นี่ไงพ่อเดี๋ยว
ต้องขึ้นบนแน่เลย
นี่มอนตรงนี้มันชื่อว่าอะไรอ่ะช่วยหน่อย
เอ้ ไม่รู้ไม่ทันแล้วไปแล้ว
ชาเนียนบ้างนี่ตรงนี้ จึ๊บ
โอเค
เดี๋ยวมา มันชื่อว่าปูเอ๊ะมันเหมือนปูเหรอ
นู่นมา
ใช่อันนี้เจอตั้งนานแล้ว อันต่อมาก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ยโอ้ย ชื่อเท่จัด
แต่หน้ามันเหมือนอยู่นะ
อันนี้หมดแล้วมั้งเราจะไปตรงไหนดีตั้งหลักใหม่แล้วเอา
ข้างล่างข้างล่างปะ
นี่เจอ ไปรถเมย์
ไหน ตอนไม่เหรออ๋อ
เอ นะเอานั่งอีกแล้วสงสัยจะเหนื่อย
เอานั่ นลาย
ตรงนี้ลูกตรงนี้
ตรงไหนตรงไหน
มาเอาตรง
อ๋อเสร็จแล้ว
ใกล้ๆนี่ก่อน
มองไม่ทัน ชื่อพิซซ่า
โอ้โห
ชื่อแต่ละตัวนี้ที่
โคลานี่เจอ
ลาวาแน่นอนใชู่
ทร ใช่
ฮึบเอ้ยพ่อนี่ข้างบนนี้
นี่ลูก
นี่ข้างบนไอ้ตัวเนี้ย
ปุ๊บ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 ขึ้น
โดดได้ปะเฮ้ยโดดได้เฉยปลา
เฮ้ย
พ่อต้อง
โอ้ไม่พ่อโดดยากเน
พ่อี่โดดต้องตุ่มๆจ้ะ
ย โอเคได้แล้วลูก
เป็นไง ได้แล้วปะ
ยินดีต้อนรับสู่นี่ อะไรเนี่ย Brookhaven
อุ้ยพ่อนี่
โอเคจ้ะเจอละ
เพเบิร์น
คืออะไรเนี่ย
ว่าเลยเนาะ
เข้าบ้าน
บ้านไหน
เข้าได้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่สถานีตำรวจมันได้เข้าทางนี้
มันเหมือนกับแมป Brookhaven เหรอลูก
ใช่เหมือนกันมากภาพพ่อนี่
เฮ้ยเลย
ตรงนี้น้องชื่อว่าผ้า เดี๋ยวหนูมาดูห้องนี้
นี่เจอ
ไหน
นี่
ห้องไหนห้องไหน
เทรล
อ๋อเทรลแปลว่าอะไรเหรอ มีไหมเดี๋ยวหนูมาดูห้องนี้ ห้องเดี๋ยวหนูดูในกล่องก่อนเลยเจอ
จ้ะ โอเค
อันนี้ห้องสอง
ห้องน้ำเหรอ
นี่
บาร์โค้ด
บาร์โค้ดโอ้โหลายตามันไม่น่าจะเป็นบาร์โค้ด
<laughs>
ไหนนะถ้าหนูจำได้ว่ามันคล้ายๆแล้วมันน่าจะมีรูนี่ไงพ่อมานี่
ไหน
รูข้างบน
เอ้าไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่นี่
อ๋อโอเค
อยู่บนเตียงนี่หนูเจอรู
ดึง
<laughs> เฮ้ยหนูตกมาชั้นหนึ่ง
ไม่ เอ้ย
เข้าได้ยัง
อ๋อมันใต้หลังคา
ใช่
ไม่มีลูก แล้วมันก็มีที่ลงเลย
เหรอ อ่ะพ่อก็ลงมาที่เดิม
มันลงมาอีกที่หนึ่ง
เนี่ยเหรอ
ใช่ไหม นี่ไง
อ๋อใช่หลังไหนอ่ะ
มันข้างกันอ่ะ
อ๋อมันมีสองหลังนี่
เป็น โอเคไป เข้าไป
ขึ้นไปข้างบนเดี๋ยว
ห้องนี้ดูแล้วเนาะ
ห้องพวกนี้ดูยัง
พอดูแล้วลูกไม่มีนะ
อ๋อโอเค ไปขึ้นไปกัน นี่ บันได
จึงเจอไหมเจอไหมกดได้ไหมเนี่ย
อุ้ยอะไรเนี่ย ไม่ได้อีนี่ไง เต่าทองแน่เลยสกอตตี้
โอ้โห
ตัวยัง
คืออะไรอ่ะเหมือนสกอตไบรท์ป่ะ
เอ๊ะ เล่นอะไรเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
มันสามารถมีความเร็วได้ปะ
เดี๋ยวนะ ไปตรงไหนดี
ตรงไหน อุ้ยตกลงมาเลยลงมาเป็นเพื่อน ว้าวลงมาดูตก
ไปทางไหนต่อลูกมา
ไม่รู้อ่ะ
ตรงนี้
ตรงไหน
ตรงไหนดีตรงนี้เนาะตึกเนี้ย
โอเคเพราะตรงเนี้ยโซนเนี้ยเรายังไม่มา
จะ
ดูในซุปเปอร์มาร์เก็ตกันพ่อ
ดูเดี๋ยวนะดูรอบๆก่อนดีกว่าลูก
โอเครอบๆ
นี่เจอลานจอด
ทัวร์
เจอไหม
เดี๋ยวดูแถวแถวตู้ก่อนแถวตู้ไม่มีแต่เหมือนมันมีบ้านด้วยเนาะหรืออะไรนั่นแหละรูเล็กๆเนี่ย
เจอไหม
อ๋อเป็นหลังร้านไปไหนแล้วอ่ะ
นี่พ่อออกมาหลังร้านเข้าร้านที่สองเลย
โอเค ไม่น่าจะมี
ไม่มีเนาะ
ไม่มี ไปพ่อวันที่สาม
มีบันไดขึ้นไปข้างบนด้วยเดี๋ยวค่อยขึ้นมั้ง
เฮ้ยพ่อเจอ
ขึ้นเลยก็ได้
นี่ดวงจันทร์ชื่อดวงจันทร์
จ้ะ
ดูข้างในครับ
อ๋อมันขึ้นไปชั้นสองเหรอ
ใช่เฮ้ยพ่อนี่เจอ
เจอ เปลือกมะนาว
เบื่อไม่
<laughs>
เฮ้ยชื่อเรื่องตลกจังอ่ะ อีกห้องหนึ่ง
ไม่มีมั้ย
ไม่มี จะบ้าพ่อ
ไม่มีจ้ะ
โอเค
มาลง
ลงทางนี้เอาสกรี เอ้ยโอเคหนูนึกว่าไปผิดทาง น่าจะอุ้ย
เฮ้ยเจอน้ำแข็ง
ตกใจ ไหนน้ำแข็งไหน
เข้าไปแล้วเข้าไปข้างในหลังร้านมาลูก
เฮ้ยเจอแล้ว
โอเค
น้ำแข็งโอ้โหชื่อตลกอุ้ยหนูได้600แล้วนะพ่อได้เท่า
พอไม่เห็นนะเมื่อกี้อะไรหรอกมันแอบเนียนมาก
ใช่อะแค่
พอเดินผ่านมันก็เลยขึ้นมาว่าน้ำแข็ง
อ๋อ
แข็งแข็ง
ร้านเกม อาจมีแบบ
เจอไหม
โคล่าที่มันเล่นก็ได้นะ
ขึ้นบนลูกขึ้นบน
ขึ้นบนโอเคไป ชึบเฮ้ยนี่ไง
ไหนไหนไหน
ดำๆเนี่ย ทาน
<laughs> ดำเหมือนถ่าน
พ่อคิดว่ามันจะมีพ่อโรงพยาบาล
จ้ะ โอเคไป let's go
ไป Let's go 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 ถ่ายเลยลูก เป็นไปเรื่อยเลยหนู เดี๋ยวหนูมาดูตรงนี้
มีไหม
โอเคไม่มี ไปเข้าไปกัน
อยู่ไหนอ่ะ
หนูอยู่ในห้องนี้แต่ว่าไม่เจอ
โอเคเจอไหม
ต่อมานี้ ไม่เห็นมีเนาะ
จ้ะ
ไปงั้นไปกัน ห้องเอ็กซเรย์อุ้ยเจอ
เฮ้ยเจอ โครงกระดูก
โครงกระดูกโอ้โหมันไม่น่ากลัวแต่ชื่อมันน่ากลัว เพราะ
เราจะงงไหมเนี่ยเข้าไปเข้ามาเนี่ยอ๋อเมื่อกี้เราเข้าไปนี่เนาะโอ่เค
ไม่ นี เอ้ยเดี๋ยว
แล้วมันออกแล้วเนี่ยมั่วแล้วนี่เจอ
พี่ดัง ไหน
สีขาวเนียนจัด
ชื่อว่าสีขาวอ๋อเนียนแต่หนูเห็นนะเพราะมันพองขึ้นไงโอเคไปแล้วแล้วเราไปไหนบ้างเนี่ยมันจะงง
นั่นแหละเพราะว่ามันก็จะงงโอเค
เดี๋ยวพ่อมาดูที่เลี้ยงรับเลี้ยงเด็กก่อนเฮ้ยนี่ไง
newborn แรกเกิด
แม่ นี่อยู่ตรงนี้
โอเค แล้วก็ออก
มันเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไหนลูก
นิวนอนใช่ไหม
newborn ลูก new ก็หมายถึงว่าแรกเกิดนั่นแหละ
อ๋อนิวบอร์น อ๋อ
ประมาณแรกเกิดมาผ่าตัดตัดผ่าแล้ว
เฮ้ย อยู่ไหน
ไม่เอ๊ะโอ้ไม่ใช่
เฮ้ยอยู่ไหน
ข้างๆนี่แหละ
อ๋อ ห้องผ่าตัดนี่ตัดผ่านี่ อะไรไม่รู้
หมดแล้วมั้ง
หรอ
ป่ะ เอาผิดห้อง
ไปบอกออกไปข้างนอกกัน ชึบมาทางนี้พ่อลองไปที่คล้ายๆสุสานดู
ไหนเดี๋ยว
พ่อเดี๋ยวข้างบนจะปะ
ขึ้นทางไหนป่ะนี่โดดได้ไหมถึงไหม
น่าจะดูดได้นะ
โอเคเฮ้ย
ถ้าจำไม่ผิดอ่ะมันจะคล้ายๆกันมันน่าจะดูดได้
นี่ไปโดดฝั่งนี้
เฮ้ยพ่อเจอ ต้นปาล์ม
โอเค
ชื่อมันแปลกนะ
มาโดดได้ลูกนี่มีกระจกแตกด้วย
โอเคได้ ใช่
โอ้มันออกตรงนี้ได้ เจอไหมเพราะว่ามันน่าจะมีนะ
มันบอกนะ นั่นไงเจอ
เป็นชั้นสองหน่อยนี้เนาะ
นี่ แมกมา
เหมือนกับลาวา
โอเคเงียบกลัวกลัวกลัว กลัวมากเลยอ่ะ
งั้นนะ โดนไฟไหม้ไปนะห้องเนี้ยโดนแบบเหมือนพังๆเนาะนี่เจอ
ใช่ ไหนไหนไหน
Apple Apple
แอปเปิล แอปเปิลแอปเปิล หลอนนะพ่อกลัว
เอาสัก
ถ้าบูเค
ครึ่งหนึ่งแล้วลูกเนาะเอาสัก60
พ่อ ถ้า Brookhaven จริงๆอ่ะมันจะมีผีซอมบี้อยู่ในนั้น
เหรอ
ใช
นี่มีคนตายด้วย
่ เนี่ยแหละซอมบี้ ว้า
ไหนเปล่า
ขนลุกอ่ะ
ปวดท้องเหรอ
เฮ้ยนี่พ่อนี่นี่นี่
ปวดท้องเหรอคนลุก
นี่ดำดำดำมาเร็วเฮ้ยกลัว กลัวพ่อ
กลัวพ่ออ่ะพ่อวิ่งหนีนะไปละเอ้า
ไม่หนูกลัวไอ้หนูกลัวข้างใน
โห นึกว่ากลัวพ่อกลัวพ่อพ่อหนีอ่ะ
ออกมานี่
ไปหมดแล้วมั้งลูก
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงนี่นี่หลังหนู ข้างหลังไงกลับหลังกลับหลัง
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว กลัวกลัว
ไปขึ้นบนนะ
พ่อแต่มันมีบันไดโอ้โล่งใจ กลัวมาก ตอนพ่อเข้าไปพ่อรู้สึกหลอนๆอะไรไหม
เจ
เอ้ย
อ
หนูว่าแล้วพ่อรู้สึกหลอนไหมตอนเข้าไป
ความยากลำบากท้าทายก็แบบไม่นะลูกปกติ
หรอ บานเย็น
ถ้ามันมืดๆอ่ะมันน่าจะกลัวเหมือนแบบจำสแกร์อย่างเงี้ย
เออใช่จนสเก็ตรอบนั้นอะตกใจมาก จนชอบตามโรงเรียนโรงเรียน
โอ เคเอาสัก60ตัวนะวันนี้เนาะ
ใช่เดี๋ยวก็จะมาต่ออีก
เฮ้ยเห็นไหมข้างบนอ่ะ
ไหน
สีส้ม อยู่หน้าพ่อหนู
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วไปกัน หรือว่าตาต้นไม้แดง
ฮะ โอเคไป
ตาต้นไม้แดงจีนเออ
มันเป็นเหมือนธงชาติจีนไงลูก
แต่หนูเห็นตรงนี้นะมันมีสี
เป็นดาวลูกเป็นดาวธงชาติจีน
เหลือง อ๋อเอ้ยพ่อนี่นี่นี่มีข้างหน้าด้วย
ปีนต้นไม้ได้ไหมเนี่ยไม่ได้
พ่อนี่ ชื่ออะไร บิ
Blue and pink น้ำเงินชมพูน้ำเงินและชมพู
อ๋อ พ่อ
เราขึ้นบนหรือว่าจะเข้าก่อนก็ได้อะมา
แล้วเหรอ โอเคเข้าก่อน
เราจะไปทางไหนก่อนดีขวาขวาอย่างเดียว
ทางนี้ ห้องนี้ห้องนี้เดี๋ยวมาห้องนี้ก่อน ไม่มี
ไม่เจอ
แมทวิชาเลข
ไปสอนไปพ่อนั่งเรียนอยู่
<laughs> แมทแปลว่าวิชาเลข เดี๋ยวหมดซ้าย ขวาร้ายซ้ายดีขวาดีซ้ายร้าย
ไม่ได้ขวาขวาอย่างเดียวลูก เจอไหมไม่เจอ
พ่อเดี๋ยว
จ้ะ
พ่อสอนมั่ง
วันนี้นะเรามาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกันนะ
พ่อ
เราจะท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูก
โอ๊ยภาษาอังกฤษ
ไป
มันเอา English นี่ไงพ่อ
เจอ
ปะโถเอ้ยปลาทอง
กลับมาตรงนี้โอ้เหมือนปลาทองอ่ะล้อขวาเหมือนเดิมลูกข้างขวา
หนี ได้
อันนี้ลงยิม
ใช่
ขวาอย่างเดียวไม่น่ามีนะไม่เห็น จะมาออก
โอเคไม่มีอะไร
ตรงนี้ปึ๊บ
ห้องนี้เหรอ
มัน
อัน
ชาววิทยาศาสตร์
นี้อะไรนะ เอาไปได้ศาสตร์จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ขวาอย่างเดียวขวาอย่างเดียว
ต่อไปโรงหนัง
ตุ๊ไหนไหนจอเราจะเข้ามาดูหนังสักหน่อย
<laughs>
ลงไอ้นี่เหมือนกับโรงละครนะลูก
พ่อมานี่หนูเจอ
โรงละครเนี่ยเขามาแสดง
ตามหนูขึ้นมาแต่ถ้าบุคเคเว่นจริงๆอ่ะมันจะเป็นโรงหนังนี่ข้างในขนมปัง
<laughs>
อะไรเนี่ยพ่อหนูเจออะไรไม่รู้ปุ่มดำๆเฮาอะไรอ่ะ
เราได้ไหม ไม่รู้แสงอะไรสักอย่างนี่แหละเฮ้ยนี่เจอ
ไหน
ห้องอาหารแน่เลยนี่ชีส กลับก่อนกลับ
อ๋อน่าจะ
ที่เดิมก่อนลูก เฮ้ยนั่งทุกเก้าอี้เลยมันเมื่อยอะไรขนาดนั้นเนี่ย
<laughs>
เจอไหมเจอไหมเฮ้ยเจอหัวแดงหัวแดง
เฮ้ยเจอโอ้โหตัวใหญ่บักเอฟเลยสีแดง เขาน่าจะเอาทุกสีเลยเนี่ย
น่าจะใช่
สีดำก็มีเนาะ
ฐานก็มีดำก็มี
ใช่เอ้ยอันนี้
โอเคครบแล้ว
แมทเข้ามาแล้ว
ไปชั้นสองกัน
ไหน ชั้นสองบาร์ let's go
ขวาเหมือนเดิมมา
บอยเอาห้องน้ำก่อนปะ
ไม่ลูกขวาเราจะไปทางเดียวไงมันจะได้ไม่งงขวาอย่างเดียวมันจะไล่ได้หมดพื้นที่
อ๋อ โอเค เฮ้ยนี่พ่อนี่
ไหนลูก
โอ้ยนี่ไง
เอ้าพ่อมองไม่เห็นเฉ
กระดาษเนี่ย
ย
พ่อเดี๋ยวลงไปอ่ะเดี๋ยวพ่อไปเอาตัวสีม่วงนะ
อ้าวตก
เอ้า
เดี๋ยวเราคอยอยู่นั่น
โอเค พ่อถ้าพ่อลงไปข้างล่างพ่อไปเอาสีม่วงตรงโรงพยาบาลด้วยนะ อุ้ยนั่งตลอด
ผ่านเก้าอี้ปุ๊บนี่เจอ
นี่ ดนตรี
โดนตรี
โดนตีเพื่อนหนูอ่ะบอกว่าถ้าเรียนวิชาดนตรีก็ต้องโดนตีหนูก็เลยงงอะไร
ใช่เจอ เหลือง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 เออเฮ้อ
เหลือง <laughs> สีเหลือง หนูก็เลยงงอะไรนะ
โดนตีไงมาห้องน้ำชาย
เพื่อนบอกไปเรียนวิชาดนตรีก็ต้องโดนตี
<laughs>
เสียงมันยาวไปนิดนึงไงพ่ออ่ะมันนั่งซ่วมเฉย <laughs>
อันนี้เราเอาแล้วห้องอาหารในพิซซ่าเอาไปแล้ว
อยู่ไหน
เราไปแล้วไงนี่
อยู่ไหนไม่รู้อ๋อโอเค
เอาไม่โอเค
นี่
หมดแล้วป่ะ
โอเคไปเอาสีม่วงกันพ่ออย่าปรับความเร็วแต่มันต้องปรับอันไหนอ่ะนะพ่อไปเอายัง
สีม่วง
ใช่
ป่ะโอ้61ละ
อ้าวจริงนี่
มานะฮะอีกสักตัวหนึ่ง
พ่อคิดว่าจะไปตรงไหนต่อล่ะชนะ
พ่อเหมือนพ่อเจอมานี่มิใช่ไหมเนี่ยหัวเขียวเนี่ยข้างบนอะข้างบน
ไหน อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
สีเขียว
เฮ้ยเจอด้วยข้างหลังเนี่ย
ไหนไหน
นี่
โอเค
เอาตัวไหนดี
เอาตัวนี้แล้วเดี๋ยวขึ้นมาข้างบนอีกตัวหนึ่งอันนี้ดอกไม
โอเคได้
้
ดอกไม้ พ่อไปดูเครื่องบินทำไมอ่ะ
นี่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 
เจอเหรอ
นี่ไงเราเจอสีเขียวนี่ไงตรงนี้นี่หัวเขียว
ไหน โอ้ยเป็นพิษ
อะไรเนี่ย โอ้อะไรเนี่ยมีดใบตายคืออะไรข้างหน้า
ไหนมีใบตายตรงไหน
นั่นไงข้างหน้าคืออะไร
อ๋อจริงมีที่ทำให้ใบตายเหรอเอาจะแต่เส้นเฉยเลย
เดินได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ตกโอ้
เดี๋ยวเอ้ยหนูตกเลยเอาว่าไม่ไปเอาตัวนั้นเหรอ
ไหน
ตรงหญ้าน่ะ
โอเคอ่ะตัว
หนูนึกว่าตรงหญ้าโอ้โห
เหมือนเนียนเนาะเนียน นะ
ใบไม้เดี๋ยวพาหน้าไปหาตรงทะเลปะเอาอยู่ไหนอ่ะ
นี่
<laughs> ตกใจเอาเดี๋ยวหนูขึ้นไปอีกฝั่งด้วย
ฮ่า
นี่แหละ <laughs> ก็เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดแชร์กันด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิวนี่เองสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะจุ๊บ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวมาต่อ part 2ตรงทะเล